สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นางพามาเก็บผักโขมทะเลฝรั่งค่ะ เยอะมากค่ะทุกคน เป็นดงเลยนะจ๊ะ ไปจ้ะ งามๆ สวยๆ งามๆ เลย ไปเก็บกันค่ะ
แต่ว่าเก็บแบบบ่ใส่ถุงมือก็ได้เนาะจ้ะ งามมากค่ะทุกคน ยอดอันนี้แหม ดอกอ้อแหมจ้ะ งามๆ เป็นตาเก็บเอาคือหยังนี่ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ฝรั่ง <laughs> ผู้ใดพี่เพิ่น คนใดเนาะพาเอิ้นหน่อไม้ฝรั่งว่าซั่น หน่อไม้ฝรั่งป่า เอา เก็บเอาจักหน่อยนะคะ มันแซ่บ ตำป่น กินกับเมนูน้ำพริก น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิ จั่งซี้แหมจ้า น้ำพริกกะปิก็กินกับผักสดเนาะ ก็ถึงจะอร่อย แต่ว่าอันนี้นางไปกินกับน้ำพริกปลาทู เป็นคนมักน้ำพริกจ้า ชอบกินน้ำพริกปลาทู มันอร่อยมากเลยนะคะทุกคน เก็บเอาตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน นี่ลัดเลาะ ลัดเลาะรอบบ้าน มาคนเดียวนะจ๊ะ ยอดน้อยเขากำลังขึ้นมาหลายจ้ะ ตัวนี้ผู้ใดกินมั่งคะทุกคนจ๋า นี่ หรือว่าดอกคาโมไมล์ ใช่แล้ว หนูคิดออกแล้ว ต้นคาโมไมล์ค่ะทุกคน <laughs> ต้นคาโมไมล์ โอ้ย จ้ะ งาม งามหลายจ้ะ เขากินได้ด้วยนะคาโมไมล์อะเนาะ เขากินดอกมันนะจ้ะเนาะ แต่ว่านางกะบ่ทันได้เคยกินดอกหวา เขาเอาดอก เออ ใช่ แม่ย่า แม่ย่ากินจ้ะ แม่ย่ากินชาคาโมไมล์ คาโมไมล์ทีนะจ๊ะ ดอก เขาจะเอาดอกมันไปเป็นเฮ็ดเป็นชาเนาะ เป็นดอกนั่นก็เอาอยู่ได้จ้ะ มันแซ่บอยู่ ดอกมันก็แซ่บ แต่ว่ามันเยอะค่ะทุกคน ผักโขมทะเลนี่ ชนิดนี้นะ เดี๋ยวนางพาไปเก็บอีกผักโขมชนิดหนึ่ง ผักโขมฝรั่ง อันนั้นก็เอิ้นผักโขมฝรั่ง ตอนนี้ผักโขมทะเล เพราะว่ามันติดทะเลนะจ๊ะ ผักโขมฝรั่งทะเล นั่นก็เอิ้นบ่ถืกจ้ะ บางทีก็หลง เพิ่นพาเอิ้นผักปวยเล้ง เพิ่นว่าเนาะ อันเป็นดอกนี่ก็แซ่บเด้อค่ะทุกคน เป็นดอกมันแซ่บ แต่กี้นางบ่กิน พอนางได้ลองแล้ว เอ้า มันก็อร่อยดีนี่หว่า ก็เลยเก็บเอาอยู่จ้ะ ก็บ่ได้เอาหมดนะคะ แต่มันเยอะค่ะทุกคน เยอะมาก สวยงามมากเลย สวยมาก แต่ว่าใบ นางว่าใบมันก็กินได้เด้ เอาไปแกงอ่อมแทนผักชีก็สิแซ่บอยู่เด้เนี่ย เนาะจ้าเนาะ แม่นอยู่ นางว่า แต่ว่านางบ่ทันได้เคยลองนะจ๊ะ อุ้ย งามค่ะทุกคน งามมากเลย เก็บเอาตรงนี้นำ นี่ นี่จ้ะ ต้นนี้ โอ้ งามงามค่ะทุกคนจ้ะ เบิ่งเขาเป็นดอกจ้ะ เป็นดอก ดอกสวย อย่างสวยจ้ะ ดอกกะแซ่บจ้ะ ดอก นะคะ มันก็เป็นดอก มันก็เอาอยู่เด้อจ้ะ บ่แม่นว่าบ่เอาดอก งามค่ะทุกคน ไปเก็บอีกกอใหม่จ้ะ พุ้นจ้ะ เป็นกอๆ เลยจ้ะ เยอะค่ะทุกคน มันหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่านางก็อยากจะต้องเดินลัดเลาะ เก็บเอากอนี่จักหน่อยจ้ะนี่ โอ้ ต้นกอนี่บ่งามปานใดจ้ะ บ่งามปานใด แต่ว่า อุ้ย ยอดก็งามอยู่ ว่าไป ว่าไปเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ งามอยู่จ้ะ งามอยู่ นี่ อันนี้ก็สวย ค่ะ งามค่ะ สวยเลือกได้ โอ้ กอนั้นคืออยู่ไกลแท้ คัน เมื่อยแล้วแม่จ้า บัดนี้ทีนี้ เมื่อยละ หิวข้าวแล้วค่ะทุกคน ห่อแนวกินมาอยู่เด้ แต่ว่ากะ โอ้ นี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ นางเห็นผักชนิดใหม่ นางก็อยากเก็บแม่จ้า อยากเก็บผักชนิดใหม่แล้ว ไปค่ะทุกคน นางพาไปเก็บผักตัวใหม่นะคะ เก็บเอาสักเล็กสักน้อย ว่านางกินเก่งจ้าทุกคน กินผักอันนี้ มันแซ่บ กินเบิดไว <laughs> กินบ่ทันก็ลวกเข้าตู้เย็นไว้นะจ้า ลวกใส่ช่องฟรีซไว้ สวยงามค่ะทุกคน มาก โอ้ย งามคักค่ะทุกคน ดูล่ะ อ่อนๆ อวบๆ เลย โอ้ย งามคักจ้า เบิ่งดูล่ะ สะออน สะออน งามหลาย อ่อนอ่อนจ้า กอนี่อ่อนแฮง เบิ่งดูล่ะ โอ้ย งามมาก นี่แม่ โอ้ย สะออนเนาะจ้าเนาะ ใบแก่ก็เก็บออกอยู่ ก็บ่แก่ได้จ้า ใบอ่อนอ่อนค่ะทุกคน โอ้ย อ่อนมาก งามมาก ยอดน้อยเขาขึ้นมาหลายหลายจ้ะ โอ้ย งามแท้ทุกคนจ้ะ นะ เก็บแป๊บเดียวจ้ะ ได้เยอะมากเลย งามๆ เลยค่ะ ไปค่ะทุกคน นางก็จะเอาใส่กระเป๋า ในถุงนี้อีกนะคะทุกคน นี่ในนี่ก็มีอีก นางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ไปค่ะทุกคน อร่อยมาก อ่อนๆ อวบๆ เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะทุกคนที่เข้ามาแวะเข้ามาชมนะคะ ติชมได้เลยจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย